โอเค เดี๋ยวเรามาสู่ 2 หัวข้อท้ายๆแล้วนะครับ
สองหัวข้อท้ายๆก็จะเป็นเรื่องของลำปางนะฮะ
เกี่ยวกับลำปางเลยนะครับ เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับลำปาง
ธรรมศาสตร์ลำปางนะฮะก็มีอยู่2เรื่องนะฮะที่เราเกริ่นไว้เมื่อกี้นะฮะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตนะฮะเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรใหม่นะฮะของคณะนิติศาสตร์ศูนย์ลำปางนะฮะที่
เรื่องแรก อืม
ปีการศึกษาหน้าเนี่ยนะฮะเราจะมีการเปิดหลักสูตรนะฮะปริญญาโท
ครับ ถ้าใครติดตามนโยบายของ
ตรงศาสตราจารย์
ท่านคณบดีนะรองศาสตราจารย์ดร.ปกป้องศรีสนิทเนี่ยนะครับที่ท่านพูดไว้ตั้งแต่แรกๆเนี่ยเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะขยายการเรียนการสอนระดับปริญญาโทนะครับมาที่
ตอนแถลงนโยบาย
ศูนย์ลำปาง
ใช่นะครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้
ตกผลึกเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จริงๆก็ผ่านนะฮะในส่วนของ การพิจารณานะครับอนุมัติเบื้องต้น
ครับ
concept paper เนี่ยจากคณะกรรมการนโยบายวิชาการของมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับในปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็อยู่ในระหว่างการจัดทำนะครับหลักสูตรมคอ2นะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะได้รับการอนุมัติเนี่ยเร็วๆนี้นะฮะโดยมีเป้าหมายนะฮะว่าจะเปิดการเรียนการสอนเนี่ยนะฮะใน
ครับ อืม
ภาคการศึกษาที่1ปี 2567 ก็คือ
ครับ
สิงหาปีหน้านะ
เขาเรียกว่าหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตสาขากฎหมายทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่นะฮะจุดเด่นของหลักสูตรตรงนี้เนี่ยนะฮะขออนุญาตเล่าในฐานะที่เป็นคนรับผิดชอบในส่วนของการจัดเตรียมจะทำหลักสูตรนะฮะก็คือหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรแรกของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะที่จะจัดการเรียนการสอนเนี่ยผ่านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะคือพูดง่ายๆว่า
ความโดดเด่น อืม
ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะเวลาเราจะเรียนในระดับปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เองเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปเรียนนะฮะในช่วงเวลาเย็นหลังจากทำงานแล้วเนี่ยประมาณสัก
อืม
5:30 นจนถึง 20:30 นทุกวันนะฮะซึ่งบางทีมันก็จะเป็นอุปสรรคนะฮะกับตัวผู้เรียนเองบางคน
อืม
อาจจะทำงานอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากเรียนธรรมศาสตร์เรียนโทธรรมศาสตร์
อืม อืม
ก็ไม่สามารถที่จะเรียนได้ด้วยข้อจำกัดอันนี้นะฮะเราก็เลยมีแนวคิดว่าในปัจจุบันเองเนี่ยการเรียนการสอนออนไลน์นะฮะในช่วงยุคโควิดเนี่ยมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามันสามารถที่จะไปได้มันจัดการได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่างั้นเนี่ยเราลองขยายโดยจัดการเรียนการสอนใน
อืม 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 ครับ
ลักษณะที่ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศนะแบบ
อืม
ออนไลน์ onsite ไปพร้อมกันเนี่ยนะฮะ
อืม
ในหลักสูตรนี้ดีกว่านะฮะมันจะทำให้ทุกคนนะฮะสามารถที่จะ
อืม
เรียนนะฮะแม้ว่าคุณจะเรียนออนไลน์อยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่บ้านก็ได้นะฮะโดย เราก็จะใช้อาจารย์นะฮะที่โดยหลักก็จะจัดการเรียนการสอนนะฮะที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะฮะแล้วก็มีการเชิญอาจารย์นะฮะ
อืม
จากที่ต่างๆมาบรรยายนะฮะซึ่งก็จะทำให้ทุกคนสามารถที่เข้าถึงระบบการเรียนระดับที่สูงกว่าปริญญาตรีนะฮะได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นนะฮะโดยหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรกฎหมายทั่วไปในแง่ที่ว่า
อืม อืม อืม
ทุกคนสามารถที่จะเลือกทำวิทยานิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระหรือสาระนิพนธ์ในหัวข้อที่ตัวเองสนใจได้แต่วิชาแกนก็จะมีวิชา 4-5 วิชาหลักๆนะฮะวิชาระเบียบวิธีวิจัยเบื้องต้น
ครับ
นะครับกฎหมายแพ่งชั้นสูงอาญาชั้นสูงมหาชนชั้นสูงระหว่างประเทศชั้นสูงแล้วก็
อืม
วิชาที่เหลือก็จะแล้วแต่ความสนใจของผู้เรียนก็จะทำให้ในแง่หนึ่งนะฮะทุกคนสามารถที่จะเลือกตัวเลือกได้เป็นอิสระมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเลือกทำวิทยานิพนธ์หรือการวิจัยในลักษณะที่มันข้ามระหว่างสาขากฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายมหาชนหรือที่มันมีลักษณะผสมผสานกันได้นะฮะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของหลักสูตรที่กำลังจะมีการจัดทำขึ้นครับ
อืม อืม ครับ ก็เรียกว่าเป็นหลักสูตรที่มี ความน่าสนใจทั้งในเชิงเนื้อหาแล้วก็วิธีการเรียนนะครับที่จะเป็นการ
ครับ
ขยายจากกรอบแนวคิดแบบเดิมๆนะครับก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะมี teaser เปิดตัวนะฮะเดี๋ยวรอมคอ2ผ่านก่อน
teaser ได้ต้องรอก่อนนะฮะจริงๆ teaser เราทำเสร็จนานแล้วนะครับแต่ว่ายังเปิดตัวไม่ได้
ครับ Public ไม่ได้นะฮะจริงๆตอนนั้นเราทำเพื่อเสนอคณะกรรมการนโยบายวิชาการของมหาวิทยาลัย
เอา ใช่ นะครับ เวลานั้นก็จะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ปีการศึกษา67ใช่ไหมครับน่าจะ
ใช่ก็คือใครที่สนใจนะฮะอยากจะเรียนหลักสูตรที่เป็นออนไลน์ onsite นะฮะติดตามได้มากขึ้นอีกนิดนึงนะฮะรออดใจรออีกสักนิดนึงค่ะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะตามมาฮะ
อืม ครับ โอเค ก็เป็นความก้าวหน้าหนึ่งนะครับสำหรับพวกเราที่มีความผูกพันกับคณะนิติศาสตร์ศูนย์ลำปางก็คงจะยินดีเมื่อได้ยินข่าวนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็อีกข่าวหนึ่งนะครับที่ก็
ข่าวสุดท้ายนะฮะ
เชื่อมโยงกันไปเลย <laughs> ข่าวสุดท้ายแล้ว
ธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางอีกแล้วนะฮะ
ลากมาครึ่งวันแล้วนะครับทำไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> ก็คือข่าวของงานที่เรา ใช้ชื่อว่างาน
ความเคลื่อนไหวเรื่องงานจัดงาน 20 ปีนะฮะ คณะนิติศาสตร์ศูนย์ลำปาง
โอ้20 ปีนี่20ปีแล้วนะ
นะฮะ 20 ปีแล้วนะฮะถ้าเรานับตั้งแต่
ก็ผมก็ไม่รู้เราจะเริ่มนับจากไหน <laughs> ตอนหลัง
ถ้าเราเริ่มนับจากการที่มีหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับหลักสูตรแรกมาลงหลักปักฐานที่จังหวัดลำปาง
ๆก็คือภาคบัณฑิตใช่ไหมครับ
ภาคบัณฑิตนะฮะที่เปิดการเรียนการสอนราวๆสักปี
46น่าจะใช่
2546 ครับนะฮะในปีนั้นเนี่ยนะฮะก็มาจนถึงวันนี้เนี่ยก็จะครบ 20 ปีแล้วนะฮะซึ่ง คณะนิติศาสตร์ศูนย์ลำปางเองก็เป็น ศูนย์การศึกษานะฮะที่ขยายจากที่ ศูนย์รังสิตนะฮะแล้วก็จากศูนย์ท่าพระจันทร์นะฮะโดยมีความมุ่งมั่นเป้าหมายเหมือนเดิมคือเราอยากจะขยายพรมแดนองค์ความรู้และการจัดการเรียนการศึกษา
อืม อืม
นะฮะซึ่งรวมถึงการเรียนการศึกษากฎหมายเนี่ยนะฮะให้คนสามารถที่จะเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับก็เลยมีการจัดการเรียนการสอนที่ศูนย์ลำปางนะ
อืม เราก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับนะฮะ
มีศิษย์เก่านะฮะที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยนะฮะเป็นจำนวนมากนะฮะหลายคนก็ประสบความสำเร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่หลายคนเรียกร้องนะฮะก็คือ
ใน ใช่
หลังจากที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังอยากจะกลับมาเยี่ยมเยือนนะฮะบ้านอยากมา
อืม
reunite มาเจอ รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรหลายๆคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็เรียกว่าถ้าเราตามใจคงได้จัดกันทุกปี <laughs> เพราะดูแล้วมีหลายคนก็กระตือรือร้นนะครับที่
อยากจะให้จัดนะฮะ
อยากจะมาก็ต้องพูดในฐานะคนที่เห็น
พัฒนาการ
การเติบโตของลำปางมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับที่เห็นก็ต้องบอกว่าเราได้มาไกลนะครับเรามาไกล
อาจารย์จุมพลก็อยู่กับลำปาง
พอสมควรเลยนะครับรวมถึงมองไปถึงบรรดา ลูกศิษย์ที่จบไปที่เราก็ประคับประคองกันมาตั้งแต่ รุ่น ภาคบัณฑิตก็รุ่น46ใช่ไหมครับแล้วภาคปกติที่มารุ่นแรกก็คือรุ่น52เนี่ยนะครับก็มีประสบการณ์ร่วมกันมากมายนะครับทั้งการดับไฟป่าที่
ใช่นะฮะ
<laughs> ลำปางตั้งแต่หอในยังมีหอเดียวนะครับ
ใช่
เสียงคร่ำครวญทั้งหลายน้ำสีเหลืองน้ำสีแดงนะครับที่เรา เจอกันมาแล้วไฟดับทั้งมออะไรประมาณนี้นะครับจน
ในช่วงแรกนะฮะ
ในช่วงแรกๆนะครับจนกระทั่งในปัจจุบันที่เราต้องเรียกว่า
โอ้ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยนะฮะใช่จัดการไปเยอะละ
มหาลัยก็ลงหลักปักฐานได้เยอะนะครับนั้น ก็เรียกว่าเป็นก้าวที่เรา ก้าวมาด้วยกันนะครับแล้วก็ถึงวันนี้เมื่อมองแล้วก็รู้สึกว่า มันลงหลักปักฐานได้อย่างมั่นคงแล้ว นะครับแล้วก็คงจะ ขยายตัวพัฒนาต่อไปอย่างเรื่องที่อาจารย์เบิร์ตแจ้งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรื่องของการได้ ขยายไปสอนปริญญาโทด้วยเนี่ยนะครับก็เรียกว่าใครที่ผูกพันกับศูนย์ลำปางมาก็ได้ยินข่าวนี้ก็คงรู้สึก
ครับ
อิ่มอกอิ่มใจ <laughs>
ครับเผื่อใครจะติดตามนะฮะมาลงทะเบียนเรียนนะฮะ
อิ่มอกอิ่มใจ นะครับ ก็ได้นะครับ ก็งานเนี้ยนะครับ20ปีจริงๆ จริงๆงานเนี้ยต้องบอกว่า เขาคุยกันมาตั้งแต่ก่อนโควิดแหละ
ใช่แต่ด้วยความที่มันสถานการณ์โควิดนะ
ผมจำได้ ใช่ไหมเข้าใจว่า หนังสือของงานเนี่ย
หนังสือรวมรุ่นเนี่ยนะฮะ
มีเด็ก
ทำมา
ติดต่อมาให้ผมเขียนบทความด้วยตอนนั้นนานมากแล้วเขาบอกอาจารย์เร่งเขียนเร่งเขียนเร่งเขียนเข้าใจว่าตัวเล่มเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำนะครับยังมีบทความของท่านพระอาจารย์ชาติชายนะครับพระอาจารย์โด่งของเราที่ตอนนี้ท่าน
ครับใช่
เป็นพระภิกษุอยู่
ปฏิบัติศาสนกิจนะฮะท่านละทางโลกนะฮะ
นะครับ นะครับก็มีบทความของท่านที่เขียนอยู่นะก่อนที่ท่านจะเดินทางไปเยอรมันซึ่งทุกวันนี้ท่านอยู่เยอรมันนะครับก็ ตัวเล่มนี้ผมเห็นมา 2-3 ปีแล้วแต่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ริเริ่มว่าจะทำกันแล้วสุดท้ายก็มานี่แหละมาเจออุปสรรคเรื่องโควิดเรื่องอะไรด้วยก็เลย
อืม
ในที่สุดก็ไม่ได้จัด
อืม
นะครับก็คิดว่า ปีนี้ นะครับ โควิดก็อย่างที่เราบอกมันก็ยังมีอยู่แต่เราไม่กลัวแล้ว
ใช่
<laughs> แต่เราไม่กลัวมันแล้วนะครับ
เราก็ปฏิบัติให้ถูกหลักมากขึ้นความรุนแรงมันก็ไม่ได้เหมือนกับช่วงก่อนนะฮะ
เราก็ปฏิบัติให้ถูกหลัก นะครับ นะฮะ
มาตรการหลายอย่างมันก็ผ่อนคลาย
ใช่
The show must go on ชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นงานรวมตัวซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทีม ลำปางนี่ถ้าได้รวมกันเมื่อไหร่นะครับ ความคลึกครื้นนี่ไม่ต้องพูดถึง
ความครึกครื้นตัวท็อปหลายคนเลยนะฮะ
นะฮะ ตัวท็อปหลายๆคนเลยนะครับรอเฉิดฉายอยู่
เดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันจะจัดในช่วงไหนนะฮะ
นะครับ
ก็จากที่พูดคุยกับทางคณะจัดงานในเบื้องต้นนะฮะทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ท่านอาจารย์ตามพงศ์นะฮะรองคณบดี ศูนย์ลำปางเองเนี่ยนะฮะก็พูดคุยในเบื้องต้นว่ากำหนดจัดน่าจะจัดในช่วงหยุดยาวเดือนตุลาคมนะฮะก็คือน่าจะเป็นประมาณวันที่21ตุลาคมนะฮะวันเสาร์ที่21เพราะว่า22
อืมครับ อืม
23มันก็จะหยุดต่อเนื่องกันหลายวันนะฮะ
อืม ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจนะครับ
ใช่นะฮะ
คิดว่า ใครที่ คิดว่าจะมาแน่ๆก็จองตั๋วไว้ได้เลยนะครับ
ใช่
ช่วงนี้ราคาตั๋วหลายๆอย่างค่อนข้างแพงถ้าจองล่วงหน้าก็จะดี
ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นกิจกรรมเดี๋ยวขออนุญาตเล่าในส่วนของกิจกรรมคร่าวๆนะฮะแต่อันนี้ยังไม่ได้เป็นที่สิ้นสุดนะฮะก็คือมันก็จะมีกิจกรรมในช่วงบ่ายนะของวันที่21ก็จะมีศิษย์เก่าเนี่ยนะฮะก็จะชวนกันไปทำบุญ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อืม อืม
นะฮะสถานสงเคราะห์ นะฮะไปไหว้พระนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในช่วงบ่ายนะฮะหลังจากนั้นหลายคนอาจจะจัดกลับเข้าที่พักแล้วก็งานก็จะเป็นในช่วงเย็นนะฮะในช่วงเย็นก็จะเริ่มประมาณสัก
อืม
5 โมงเย็นนะฮะเป็นต้นไปจนถึงประมาณ
อืม
4 ทุ่มนะฮะก็จะเป็น งานเลี้ยงนะฮะที่บริเวณลานโพข้างๆอาคารเรียน5ชั้น
อืม
นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในเรื่องของฝนฟ้าอากาศอะไรนะฮะ
ตุลานี่กำลังดีเลย
ใช่นะฮะก็ จัดนะฮะแล้วก็จะเป็นมีโต๊ะจีนแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราจะเปิดเป็นบูธขายอาหารนะฮะจากศิษย์เก่าจากน้องจากข้างนอกนะฮะแล้วก็มีการแสดงนะฮะมีกิจกรรม
อืม
นะฮะรื่นเริงในลักษณะสังสรรค์กันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะฮะแล้วก็กับอาจารย์ด้วยนะฮะครับ
อืมอืม ก็ดี ก็ มาร่วมกันตามอัธยาศัยนะครับใครที่ไม่สะดวกจะเข้าวัด <laughs> อาจจะ
<laughs> มาตอนเย็น
แล้วก็มาตอนเย็นนะครับว่าเราจะมีบางรายที่เข้าวัดลำบาก <laughs> ก็มาร่วมงานในตอนเย็นได้ได้ข่าวว่าทีมครีเอทีฟนี่เตรียมกิจกรรม ไว้หลากหลาย
ไว้หลากหลายมากตอนนี้เนี่ยนะเดี๋ยวจะมีการเปิดตัว
นะครับ
MC ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อนะครับ
ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าคนที่รับผิดชอบก็จะเป็นทีมศิษย์เก่านะฮะที่จะ
ใช่
ดูแลเรื่องกิจกรรมความบันเทิงบนเวทีนะฮะ
MC เรานี่ตัวท็อปนะได้ข่าวว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ
ใช่นะฮะ
ความบันเทิงเต็มร้อยนะแต่หาสาระไม่ค่อยได้
เน้นความสัมพันธ์ความ
เน้นการ entertain นะครับ
การ entertain คนนะฮะก็
ก็เป็น ข่าวๆนะครับที่
นะฮะข่าวคราว
ข่าวคราวนะครับที่
<chuckles> ข่าวคราว
ต้องเอาให้ดีๆข่าวคราวนะครับที่
ใช่
หลายคนน่าจะรอคอยอยู่
นะฮะ
เจอทีไรก็ถามเมื่อไหร่จะมีงานอาจารย์เมื่อไหร่จะมีงานนะครับ
เออ
มีแล้วมาด้วยแล้วกันนะครับ
เออ
ไม่มาก็ซื้อโต๊ะไว้
ใช่ฝากเงินมาทำบุญได้นะฮะเออ
ทำได้ นะครับแล้วก็น่าจะได้เจอกัน นะครับโอเคนะครับก็ถือว่า
ทั้งหมดทั้งมวลเราพูดคุยน่าจะครบ นะฮะ
ครบถ้วน
ครบถ้วน
นะครับ หลายคนจะสงสัยเอ๊ะทำไมเรายาวจังเลยนะครับก็เราก็คิดว่าเราจัดเผื่อไว้นะครับเผื่อว่าเดี๋ยวเว้นไปอีก
<laughs>
2-3 เดือนเราไม่ได้มาจัดอีก
เออ เดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปสั้นนะฮะจาก8 ตอนเนี่ยจะเป็น
ตัดเป็นคลิปสั้นค่อยๆออก
EP อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่อยๆออกดีกว่าแล้วจัดยาวขนาดนี้จะได้ไม่รู้สึกว่าออกรวดเดียวแล้วจะได้รู้สึกว่ามันต่อเนื่องหน่อย
เออ มีเหมือนมีทำอะไรมาเยอะ
แต่ก็เราจะพยายามนะครับมา พูดคุยกันอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วข้อจำกัดหลักๆเป็นเรื่องของเวลานะครับเป็นเรื่องของเวลาทั้งตัว
อืม
คนจัดเองแล้วก็ ตัวนะครับ
ใช่
คนที่เราอยากให้มาเป็นสื่อเพราะว่าอย่างที่บอกพอถึงจุดหนึ่งถ้าช่องนี้จะมีแต่หน้า
นะครับ <chuckles>
อาจารย์เดชอาจารย์เบิร์ดอาจารย์เบิร์ดอาจารย์เด
เออ
มันก็จะดูเกินไปนิดหนึ่ง
ประเจิดประเจ้อไปนะดูไม่ดีเกินไปนะฮะ
นะครับนั้นเราก็จะต้องมีสลับสับเปลี่ยนกันบ้างแต่พอเราไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเจอ
ใช่ ปีหน้าเราอาจจะโดนถอดละ <chuckles>
<laughs> แต่ผมนัดไว้หลายคนนะครับอย่างน้อยๆอาจารย์รณกรน้องรักผมเนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะมี
เออ <chuckles> ท่านอาจารย์รณกร
present ในหลายประเด็นนะครับการปรับเป็นพินัยอะไรท่านก็พูดกับผมอยู่ว่าพี่มีนะเรื่องกระทำด้วยการทรมานอะไรแบบนี้มีอยู่
อ่า อ่า เอ อ รอติดตามนะฮะ
นะครับนั้น เดี๋ยวเรารอติดตามโดยเฉพาะเอาศูนย์นิติศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราจะไป เร่งเร้าให้นะครับให้มีกิจกรรม
คลิปนะฮะเผยแพร่ความรู้ครับ
เผยแพร่ความรู้ให้ประชาชน นะครับก็ขอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะครับสมควรมากแล้วเราเริ่มอัด 11 โมงนะ
11 โมง
นี่
ตอนนี้บ่าย 3:20
บ่าย 3:20 แล้วนะครับ
รวมเวลาไปกินข้าวด้วยนะฮะ
โอเคนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ